ด่วนเราไม่ทิ้งกันย้ำอีกครั้ง คนกลุ่มไหนต้องคืนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทภายใน เจ็ด วัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อทุกๆคนจะได้รับฟังข่าวสารอัปเดตก่อนใคร วันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับ สวัสดีครับ ตามที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีรัฐบาลครับ เปิดมาตรการเราไม่ทิ้งกันเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาท สาม เดือน โดยจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งล่าสุดครับได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า กระทรวงการคลังขอความร่วมมือให้ผู้แสดงความประสงค์นะครับ สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ที่ยังไม่ได้คืนเงินให้เร่งคืนเงินที่รับเต็มจำนวนให้แก่กระทรวงการคลังโดยด่วน เพื่อให้การสละสิทธิ์เสร็จสมบูรณ์ โดยสามารถคืนเงินได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารใดก็ได้ หรือนำหนังสือที่ได้รับไปติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศนะครับ ทั้งนี้ปัจจุบันมีผู้สละสิทธิ์รับเงินในโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ในจำนวนนี้มีผู้ เอ่อ มีผู้ที่คืนเงินให้กับกระทรวงการคลังครบถ้วนแล้วนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ราย คงเหลือผู้ที่ยังไม่คืนเงินอีก เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก ราย คลังจึงทำหนังสือแจ้งให้กลุ่มผู้ที่สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท มาเร่งนะครับ คืนเงินเยียวยาที่ได้รับไปแล้ว ทั้งหมดกลับคืนเข้าสู่คลัง โดยหลังจากมีหนังสือออกไปแล้วณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ที่คืนเงินเพิ่ม แปดสิบสี่ ราย ทั้งนี้ด้านนายลวรณยังกล่าวอีกว่า กรณีสื่อสังคมออนไลน์มีการแพร่เอกสารการเรียกคืนเงินจากกลุ่มผู้ที่สละสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนั้น ยืนยันว่าการส่งหนังสือขอเรียกเงินคืนจากโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้น จะส่งให้เฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์และมีการขอสละสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการปกตินะครับ ส่วนคนที่ได้รับเงินไปแล้ว และไม่ได้แจ้งขอสละสิทธิ์ ก็จะไม่ได้หนังสือเรียกคืนเงินแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามครับ ในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยากมาก ที่การยื่นความประสงค์สละสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท จะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจ หรือมีผู้อื่นดำเนินการแทน โดยที่เจ้าตัวไม่รับทราบหรือยินยอม เนื่องจากการสละสิทธิ์จะต้องทำผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ด้วย จะต้องระบุข้อมูลส่วนตัวบุคคลที่ให้ไว้ในการลงทะเบียน รวมทั้งมีการยืนยันตัวตนผ่านรหัส โอ ที พี ที่ถูกส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์นะครับ มือถือที่ใช้ในการลงทะเบียนอีกด้วย สำหรับหนังสือเรียกคืนเงินระบุว่าตามที่กระทรวงการคลังได้มีมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบที่จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ หรือมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนั่นเอง และท่านได้แสดงความประสงค์สละสิทธิ์การขอได้รับเงินชดเชยตามมาตรการนั้น สำนักงานเศรษฐกิจการคลังพิจารณาแล้วขอเรียนว่าเพื่อให้การดำเนินการสละสิทธิ์ดังกล่าวเป็นไปอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ จึงขอความร่วมมือให้ท่านดำเนินการคืนเงินชดเชยรายได้ที่ท่านได้รับไปแล้วทั้งหมดให้กับกระทรวงการคลังภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่รับหนังสือ ทั้งนี้สามารถคืนเงินผ่านช่องทางต่างๆได้แก่ หนึ่ง ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เลือกปุ่มสละสิทธิ์สีชมพู และดำเนินการชำระเงินผ่านช่องทางที่กำหนด หรือ สอง ชำระคืนผ่านโมบายแบงกิ้ง อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หรือ เอ ที เอ็ม ของธนาคารใดก็ได้ โดยดำเนินการได้ สรุปนะครับ กระทรวงการคลังได้มีการออกหนังสือออกมาและขอความร่วมมือนะครับกับ คนที่สละสิทธิ์นะครับในมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ที่ยังไม่ได้คืนเงินก็ ให้ทำการดำเนินการคืนเงินให้กับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่รับหนังสือนะครับ ก็สามารถคืนเงินได้นะครับ สอง วิธีก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ หรือจะ ทำการโอนผ่านนะครับ โมบายแบงกิ้งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้นะครับ กดปุ่มสละสิทธิ์นะครับ หลายๆคนที่เกิดความกังวลใจว่าจะมีหนังสือ เอกสารมาถึงเราหรือเปล่านะครับ ก็สบายใจได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้กดปุ่มสละสิทธิ์นะครับ เราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเช่นเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ